มาครับผม All New ฉลามบกปี 2020 เครื่อง 3,000 งวดถูกๆเริ่มต้น 6,000 บาทครับผม โอ้โห หล่อๆ สีขาวปี 2020 เลยครับผม มาพร้อมกับแม็ก Type C อะไรเนี่ย โอ้โห RS ด้วย หล่อๆยางลายไฟเทพๆจบ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนครับผม กับ All New เครื่อง 3,000 หายากนะครับบอกเคยมี เบิ่งดิ ความมากบอรถปี20ครับผมโอ้เนี่ยตะคงตะเข็บเดิม อาร์คเดิม หัวนงหัวน็อตเดิมครับผม ไม่มีรอยไขรอยแกะ โอ้โห ขาวๆสวยๆกระบะไลเนอร์เดิมๆครับผม ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้ ไม่ต้องยากเดินทางมาครับผม พี่น้อง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้บ่ต้องคิดมากนะครับผม เสี่ยยะจัดให้แล้ว ส่งรถฟรีฮอดบ้าน ไปเฮ็ดสัญญาฮอดภาคใต้เลยครับผม ยะลานาราธิวาสปัตตานี ไม่ต้องคิดเยอะครับ จบ0 บาทมาหาเสี่ยยะได้เลย ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยเกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนพ่อบ้านแม่บ้านรอปภขับวินขับแกร็บขับหกล้อขับ10 ล้อประมงประมงขับไรเดอร์ขับไลน์แมนขับแท็กซี่ขับวินมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเบิ้งห้องเครื่องครับ เสี่ยยะรับเหมาให้ครับ จบ0 บาทครับพี่น้องครับผม เอาส่วนลดไปอีก 20,000 บาทกับ All New เครื่อง 3,000 นะครับผม มาเบิ้งห้องเครื่อง เครื่องเดิมๆ เครื่องแห้งเครื่องนิ่งๆครับสวยๆงามๆแบบนี้อุ้ยสวยกิบสวยกิบครับผม ปีแรกผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อนหมื่นนิดๆครับผม จบ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจอง ผู้ใดสนใจอยากซื้อรถอยากขายรถ คิดพ้อซื้อเสี่ยวะเสี่ยยะไว้ ชื่อนี้มีแต่ให้ ชื่อนี้มันเป๊ะอยู่แล้วครับผม จบ0 บาทครับวัยรุ่น แจ๋ว